การศึกษากันบ้างค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลกของเราค่ะ นักเรียนและผู้สนใจกว่า 1,000 คน เข้าร่วมโครงการ Open House เปิดบ้านสถาบันพระบรมราชชนกภาคเหนือ แนะนำหลักสูตรของสถาบันพระบรมราชชนก ให้แก่นักเรียนและผู้สนใจในเขตภาคเหนือด้วยค่ะ โครงการ Open House เปิดบ้านสถาบันพระบรมราชชนกภาคเหนือ จัดที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก โดยนายพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาริสา รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเปิดโครงการค่ะ โดยวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรในสังกัด และวิทยาลัยพยาบาลสังกัดคณะพยาบาลศาสตร์นำเสนอหลักสูตรในระดับปวส ปริญญาตรี และหลักสูตรต่างๆ ถือเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนสามารถศึกษาต่อในพื้นที่ใกล้บ้าน ลดค่าใช้จ่าย เนื่องจากสถาบันมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ เพื่อผลิตบุคลากรด้านสุขภาพที่มีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ
ตลอดจนนะครับการจัดการศึกษาโดยรับคนจากชุมชนเพื่อคืนสู่ชุมชนครับวันนี้เองเนี่ยครับเขาก็มีน้องๆนักเรียนจากศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 1,000 คนครับทั้งการออกบูธเปิดให้ชมห้องเรียนห้องปฏิบัติการเพื่อให้ใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับในการเลือกเข้าศึกษาในปีการศึกษา 2567 ต่อไปผู้ที่สนใจครับสามารถติดตามข่าวสารได้จากเว็บไซต์การรับสมัครของสถาบันพระบรมราชชนกนะครับ admission.pi.ac.th นะครับวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลก www.scphpl.ac.th นะครับ